มีไม่เกิดมีไม่เกิดมีไม่เกิด
วงจรมั่วมาก เบิ่งบ่ดูเรื่องเลย
มาจ้า
โอ้ยอันนี้บอกเกี่ยวอัน นี้คอมครับ
เออว่ะมองไม่เห็น
นี่ อืม โอเค รันโปรแกรมมาเนี่ย
อ่าแล้ว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บรันรันรันโปรแกรมอยู่ใส่
บอกอะไรวะ
รันขึ้นมานะโอเค
สี่ใบ
นะครับ
สี่ใบ
รัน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  โปรแกรม ประกอบไปด้วยสาม ส่วนควบคุมสามส่วน
ไม่เอาไม่เอา
ควบคุม
เอาแล้วมีจริงๆ
ควบคุม servo ตัวแรกนะครับ เป็นแกน x นะครับควบคุม x ตัวที่สอง y และตัวที่สามคือ z นะครับ นั้นดังนั้นก็คือโปรแกรมโปรแกรมนี้จะควบคุม servo อยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ
โง่มาก
โอเคนะครับผมจะเริ่มจากควบคุม ตัวที่สองก่อนนะครับแกน
กลัวแล้ว
y
กูรอสี่จริงกูจะไม่ได้เป็นแม่
โดยการยกกล้องขึ้นนะครับ
โอ้
ผมจะยกกล้องขึ้น
โหนะ
นะครับ
อยู่กูสองตัว
ดูที่ ดูที่สังเกตที่กล้องนะครับผมจะค่อยๆยกกล้องขึ้นนะครับ
อยู่กูสองตัว
ค่อยๆยกค่อยๆยกนะครับ
กูจะทิ้งไปอยู่ตาหน้าเพราะกูไม่มีอะไรทิ้งแล้ว
แล้วสังเกตที่ภาพนะครับอ่าโอเคนะครับผมยกกล้องขึ้น
มีแต่เจ็ดอ่ะเออ
นะครับ มันจะเอียงนะครับเพราะว่าตอนนี้
ถ้ากูไม่โง่กูทิ้งให้มึง
กล้องเนี่ยหมุน
ไม่มีอะไรทิ้ง
ยังไม่เอ่อมันเอียงอยู่นะครับมันเอียงอยู่ผมจะปรับแกน
กูเอาเจ็ดทิ้งไปแล้วอีกหก
Z นะครับปรับให้กล้อง ทำให้ภาพหัวตั้งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับโอเค มันจะเขย่านิดนึงเนื่องจาก servo ตัวตัวที่ควบคุมแกน Z เนี่ยมันเป็น servo ที่ เก่าแล้วนะครับสังเกตที่ตัวกล้องนะครับ ผมจะหมุนนะครับหมุนหมุนโอเคนะครับ
อะไรวะ
โอเค หมุนละนะครับ ทีนี้ ผมจะควบคุม servo ในแกน x นะครับควบคุม servo ตัวแรกนะครับ โดยจะหมุนกล้องมาที่ผมนะครับหมุนกล้องมาทางผมนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับผมจะค่อยๆหมุนโอเคนะครับกล้องจะค่อยๆหมุนมาทางผมนะครับ นะครับโอเคนะครับสังเกตที่จอนะครับจอภาพก็จะเปลี่ยนไปตามที่กล้องจับนะครับ โอเค นี้ตอนนี้นะครับกล้องมาอยู่ที่หน้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ กล้องจับภาพใบหน้าผมอยู่นะครับ ไปดูที่จอนะครับอ่านะครับ
ใจเย็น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 
ครับ ทีนี้นะครับ
เกิดแบบนี้
ทีนี้
ดี
โปรเจกต์นี้นะครับผมจะทำเป็น กล้องหมุนตาม Object นะครับ ด้วยการ tracking Object เนี่ยด้วยการ detect Object ตอนนี้โดยเริ่มต้นผมจะทำเป็นการ detect object ด้วยสีก่อนนะครับ จากนั้นค่อย detect ใบหน้านะครับ คือต้องการ ให้มันหมุนตามใบหน้านะครับผม หมุนโดยอัตโนมัติ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำอย่างต่อไปก็คือทำให้มันหมุนโดยอัตโนมัติตาม Object นะครับ อตอนนี้ก็ลองควบคุม เล่นๆก่อนนะครับ ขึ้น ลงนะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลงนะครับ หมุนนะครับ นะครับ มันสังเกตว่ากล้องมันจะเขย่านิดนึงนะครับ เพราะว่า servo ไอตัวนี้นะครับ servo เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่ควบคุมการหมุน ตรงเนี้ยมัน เป็น servo ที่เก่าแล้วนะครับ โอเค ส่ายไปส่ายมาเนาะ นะครับ ถ้าผมทำสำเร็จนะครับ ถ้าผมทำสำเร็จ หมุนตามใบหน้าเอ่ออย่างอย่างน้อยๆหมุนตามวัตถุนะครับ ซึ่งมีเป็นสีเนี่ย ได้สำเร็จนะครับ วัน ไอ ที Day นะครับ โอเค โอเคนะครับ หมดละ จบละ ส่วนโปรแกรมนะครับ ผมเขียนด้วยภาษา C Sharp นะครับ แล้วก็ Library ที่เกี่ยวข้องผมใช้ .NET นะครับ เอ ฟอร์ ดอท เน็ต นะครับ หาดาวน์โหลดได้นะครับ โอเค หมดละ